สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ช่วงนี้ผมก็ไม่ทราบว่าสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ที พี บี เอ เขาเป็นอะไรหรือเปล่า ถึงได้ขยันออกมาทำการโพสต์ในแถบชุมชนว่า ให้ยกเลิกพรบกฎหมายของอิสลามทุกฉบับ เพื่อความเสมอภาคเท่าเทียม หรือแม้กระทั่งไปแซะผู้กำกับภาพยนตร์ที่เขาทำภาพยนตร์ขึ้นมา โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับหนุ่มอีสานไปแต่งงานกับสาวมุสลิม แล้วบอกว่าไม่ถูกต้อง เป็นการยึดครองพื้นที่ทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมอะไรเหรอครับ คนพุทธช่วยตอบหน่อยสิ คุณอ้างว่าเขาไปยึดครองพื้นที่ทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมอะไร ผมไม่เห็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาพุทธเลยแม้แต่น้อย วันนี้ไม่เห็นคุณทำเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาสักนิด อะไรก็เป็นเรื่องของอิสลามไปหมด เขาทำหนังเกี่ยวกับศาสนาเขา คุณไม่เห็นด้วย คนไทยพุทธทำหนังเกี่ยวกับศาสนาพุทธ มีเรื่องตลกปกฮาคนพุทธก็ไม่เห็นด้วย จะเอาแต่ความเครียดหรืออะไรสักอย่างอย่างเดียวละมั้งครับ ที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้มีอะไรกับคนพุทธหรือมุสลิมนะครับ แต่แค่สงสัยว่าทำไมสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาเนี่ยถึงขยันในการทำคลิปวิดีโอหรือว่าทำเรื่องราวของอิสลามเหลือเกิน ขยันกว่าเรื่องของศาสนาพุทธซะอีก ผมอยากจะแนะนำให้คุณป้าภาสิกาเปลี่ยนศาสนาไปเลยดีกว่าไหม เพราะไม่แน่นะครับ คุณศึกษาอิสลามให้มันชัดเจนให้มันละเอียด ให้มันรอบด้านก่อน แล้วค่อยมาทำคลิป ถ้าคุณศึกษาจนละเอียดรอบด้านแล้ว คุณมั่นใจแล้วว่ามีตรงไหนที่คุณเข้าใจ คุณก็ออกมาชี้แจงกับประชาชนคนที่อยู่ในสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา ที พี บี เอ ครับ ออกมาทำคลิปชี้แจงให้มันชัดเจน ว่าฉันเข้าใจตรงนี้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อันนี้ถูกต้อง อันนี้ไม่ผิด กล้าออกมาทำคลิปหรือเปล่า กล้าออกมาพูดเรื่องเหล่านี้หรือเปล่า ดีแต่โจมตีศาสนาอื่นล่ะครับ แล้ววันนี้ศาสนาพุทธเองเนี่ย อย่างน้องไนท์เชื่อมจิตเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น แล้วเหมือนเหมือนมีอะไรนะ อ่า เสด็จพี่เสด็จน้องอะไรออกมาอีก โอ้เยอะแยะ นำคำสอนของศาสนาพุทธมาสอนแบบเสียหายครับ ใช้ไม่ได้ผล ทุกวันนี้มันเป็นอะไรไปหมดแล้วครับคนไทยพุทธ คุณไม่รักศาสนาตัวเองคุณไปรักศาสนาอื่นหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่การที่คุณออกมาโจมตีอิสลามเละเทะกันไปหมด จนไม่รู้ว่าเรื่องอะไรกันแน่ แล้วบอกว่าปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องจากอะไรเหรอครับ คุณปกป้องจากอะไร ในเมื่อผมเองผมไม่รู้เรื่อง ถามผมผมก็ตอบไม่ได้ ผมก็ยังงงอยู่เลยเนี่ย สิ่งเดียวที่ผมทำได้ดีที่สุดก็คือตั้งคำถาม ให้คนนับถือศาสนาพุทธช่วยกันตอบ คุณต้องตอบคำถามว่า อิสลามยุ่งอะไรกับพระพุทธศาสนา ตอบตรงนี้ให้ถูกก่อน อย่าไปโยงเรื่องเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัด หรืออย่าไปโยงเรื่องการฆ่าคนนับถือศาสนาพุทธหรือพระคุณเจ้า ไม่เกี่ยวข้องครับ อย่าไปโยงตรงนั้น เรื่องไม่เกี่ยวข้อง คุณโยงไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ อืม เนี่ย หลายคนก็ไม่อยากให้ผมทำอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ บางคนไล่ผมให้เปลี่ยนไปไปนับถือศาสนาอิสลามให้หมดเรื่อง บางคนก็เรียกผมว่าบัง เอาไงกับชีวิตล่ะครับเนี่ย เฮ้ย ก็หลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับก็เลยต้องมาลงคลิปสักหน่อย เพราะผมเห็นว่ามันมีหลายเรื่องเหลือเกินที่ต้องเอามาลง ยกตัวอย่างเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมก็ได้มีโอกาสไปนั่งชมคลิปของ เด็กอายุเพียงห้าขวบอะ ถูกเสียอ่าถูกญาติ ก็คือเป็นใครนะ เป็นแฟนเก่าของน้าสาวเนี่ย ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ด้วยเรื่องไม่เข้าเรื่อง มันคือเรื่องอะไรรู้ไหมครับ มันคือเรื่องของ ญาติพี่น้องของ น้าสาวอ่ะ กีดกันแฟนเก่าเขาไม่ให้มาคืนดีกัน เขาไม่พอใจเขาก็เลยไปทำร้ายเด็ก ด้วยการไปรับเด็กจากโรงเรียน แล้วพาไปเอาเชือกผูกคอรัดคอจนตาย จากนั้นก็พาไปทิ้งน้ำเพื่ออำพรางคดี เมื่อโดนจับได้ก็พยายามโกหกว่าตัวเองไม่ได้มีการกระทำร้ายเด็ก แต่สุดท้ายเป็นไงครับ จนมุมด้วยหลักฐานก็เลยต้องรับสารภาพว่า เป็นคนฆ่าเด็ก ที่มีอายุเพียงห้าขวบเท่านั้นเอง หมายความว่าไงครับ นี่มันเรื่องของศาสนาพุทธไม่ใช่อิสลาม ชัดเจนไหมครับ เรื่องมันก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าถ้าเราจะมานั่งวิจารณ์เรื่องอิสลามในแง่ลบหรือว่าจะเอา กฎหมายเข้ามาพูดว่ามันเป็นธรรมต่อคนทั่ว ทั่วประเทศหรือเปล่านี่ผมคงไม่ขอวิจารณ์เพราะผมไม่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้และไม่ได้รับผลกระทบอะไรทั้งสิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ขออนุญาตมาชี้แจงตรงนี้ นะครับ ให้เพื่อนๆได้ทราบ เอ่อ ผมคิดว่าจบคลิปวิดีโอตรงนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อย่างเรื่องภาพยนตร์ที่เขาทำขึ้นมาใหม่เนี่ย ที่เขาบอกว่าหนุ่ม อีสานไปแต่งงานกับสาวมุสลิม อันนี้ผมเดาเนื้อเรื่องนะยังไม่ได้ดูหรอกประมาณว่าคนนอกศาสนาอิสลาม ไปหลงรักสาวอิสลามเข้า แล้วก็ขอร้องให้แต่งงานด้วย แล้วในจังหวะนั้นผู้ชายเนี่ย ก็ไปศึกษาคำสอนของอิสลามอย่าง อย่างเรียกว่าตั้งอกตั้งใจเพราะรักเขาน่ะ พอไปไปมาๆเนี่ยมันกลายเป็นว่า เมื่อเกิดความรักเนี่ย ก็พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม จนในที่สุด เขาก็ยอมรับคำสอนของอิสลามได้ แล้วก็เข้าไปรับ คำสอนของศาสนาอิสลามแล้วก็ไป หัด ไปทำพิธีละหมาด จากนั้น เขาก็ไปแต่งงานกับสาวอิสลามแล้วก็อะไรนะ อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่ออะไรเข้าไปผสมปนเปอันนี้ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเนื้อหาของหนังเป็นยังไง ก็ประมาณนั้น นะครับ
มันมันก็บันทึกปีนี่
เนื้อหาของหนังจะเป็นไงผมไม่รู้แต่ว่า ก็ ภาพยนตร์ล่ะครับเขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขาไปนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันครับ ผมขอจบคลิปประมาณนี้แล้วกันเนาะ ท้ายวิดีโอเหมือนเดิมแหละ เผื่อใครไม่ทราบเผื่อใครเพิ่งมาดูใหม่แล้วอยากจะสนับสนุนช่องนี้ก็เหมือนเดิม ธนาคารครับที่ท่านสามารถสนับสนุนได้คือทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดีเลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นครับไม่มีเล่มอื่นไม่มีเล่มใด ใครจะมาบอกคุณว่าผมเปลี่ยนบัญชีนั้นอย่าไปเชื่อถือ ฟังจากปากผมคนเดียวครับเพราะฉะนั้น ประมาณนี้ก่อนแล้วกันคอมเมนต์อย่างสุภาพหน่อยนะครับ นึกถึงคนที่เขายังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วบังเอิญมาเจอคลิปด้วยนะครับถ้าเขาอ่านหนังสือออกแต่แปลไม่ถูกแล้วเขาถามผู้ใหญ่เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตในอนาคตนะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน ช่องนี้ครับร้องเองแต่งเองจ้าก็เหมือนเดิมครับ ถ้าชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับยาวมาพอสมควรแล้วก็เท่านี้แล้วกันนะครับไปนะครับสวัสดีครับ